ดีมากถ่ายวีดีโอไปเลย เอาเร็วๆเสียเวลาว่ะ คนอื่นจะได้ตกมั่ง เอาอัดขึ้นมา นี่ ปล่อยเบรกอีกนี่ <laughs> ไปคลายเบรกให้มันอีกเร็วคนอื่นเนี่ยตกมั่ง
ก็ตกไปที่
โอ้โถ ปลากินเนี่ยก็พันกันตายหาหลายๆคัน ปี๊ดปี๊ด โอ้โห ปลาจรครับตัวนี้ ตัวนี้ปลาจร ไซส์สี่ได้ไหม ไม่ถนัดว่ะ
ช้อนหัวเลย
ช้อนหัวไม่เอา น่าเกลียด
หลุดจนได้
ปาล์มยังไม่ยอมเลยนะน้าคันผม น้าคันผมโอ้ย สีได้เอา